นิยายเสียง by Sapphiros วันนี้ขอนำเสนอเรื่อง เกิดใหม่เป็นลูกกระจ๊อกของพระเอกในเกม Save Felix บทที่ ยี่สิบหก ดาบเวทเลียทิว ยอมรับนาย ตัดหัวและเผาไฟทันที เพื่อให้เนื้อหนังไม่สามารถงอกใหม่ได้ เหมือนกับในปกรณัม เหตุใดเขาจึงนึกไม่ออกกันนะ ฉลาดมากพ่อพระเอกของข้า เจมหอมหัวเฟลิกซ์เน้นๆไปหนึ่งฟอดด้วยความภูมิใจ ก่อนจะวางเจ้าหนุ่มหัวไวลงยืนบนพื้น เฟลิกซ์เหม่อลอยไปแล้ว จนน้ำระลอกใหม่กระเซ็นใส่หน้า เขาจึงได้สติ เจมส์ขอบทเพลงรวดเร็วดังประกายแสงได้หรือไม่ขอรับ จัดให้ฝากคุ้มกันด้วย เจมส์ไม่แม้แต่จะแซวเรื่องที่เฟลิกซ์หลีกเลี่ยงไม่ยอมเรียกชื่อ skill สุดแสลงหูของเจ้าตัวออกมาเต็มๆ เพราะไฮดราโฉบลงมาแล้ว เจมส์วิ่งถอยร่นไปด้านหลังเพื่อหาที่มั่น ปล่อยให้เฟลิกซ์กวัดแกว่งดาบคุ้มกัน เอลดรอนร่ายเวทมนต์ควบคุมน้ำ กระแทกเบนทิศทางหัวงูอีกหัวที่พุ่งเข้ามา เรมเรียกควานยักษ์ออกมา ใช้สันตีอีกหัวกระเด็นไปอีกทาง เจมส์ได้ที่มั่นแล้วก็คว้าพิณโบราณมาจากหลัง นิ้วดีดรัวเร็ว ส่งเสียงเพลงเร่งเร้า รวดเร็วดังประกายแสงที่แยงตา ท่านเล่นเพลงโดยไม่พูดชื่อท่าไม่ได้หรือขอรับ เฟลิกซ์อยากจะทิ้งดาบมาปิดหู แต่ไฮดราไม่ยอมให้เขาได้มือว่าง ทำแบบนั้นมันก็ไม่ได้อารมณ์นะสิ เจมส์ดีดพิณซ้ายสุดท้าย ไปเลยพวกเม่นเท้าไฟ เร็วอย่างเดียวไม่มีประโยชน์หรอก เอลดรอนฉีกยิ้ม เขาชูมือขึ้นเหนือผืนน้ำ แผ่นหินจากใต้ท้องบึงลอยขึ้นมาสร้างเสริมเป็นพื้นกว้าง ล้อมรอบไฮดราไว้ตรงกลาง เคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและอิสระตั้งหากจึงจะทรงพลัง สุดยอดเลยขอรับ เจมส์ เอลดรอน เฮ้ยเจ้าเอลฟ์ เก็บพลังของเจ้าไว้ด้วย เราจะปิ้งงูกัน เจมส์ดีดนิ้วเล่นเพลงแสงทองทอกระทบยอดหญ้า ไล่หมอกชื้นผสมควันพิษออกไปจากทั่วทั้งบริเวณ คณะผู้กล้าหายใจได้เต็มปอดเสียที ดวงตาก็หายระคายเคือง แสงสว่างยังช่วยให้มองเห็นได้อย่างแจ่มชัด ไฮดรากรีดร้องแหลมเสียดหู มันสะบัดศีรษะทั้งเก้าไปมาด้วยความทรมาน ดวงตาแดงก่ำทั้งหมดจ้องเขม็งไปทางแหล่งกำเนิดแสงอย่างโกรธเกรี้ยว เจมส์หน้าชาฉับพลัน ชิบหายล่ะ ไม่ปล่อยให้ได้ทำตามใจหรอกขอรับ เฟลิกซ์วิ่งตามพื้นหินใหม่ที่เอลดรอนร่ายเวทมนต์สร้างขึ้น จนไปถึงตัวของไฮดรา เด็กหนุ่มกระโดดขึ้นฟ้าใช้สองแขนออกดับสุดแรงฟันไปที่ลำคองูของไฮดรา ไฮดรากรีดร้องเสียงแหลมสูงลั่นบึง ดังงูนับพันตัวยกพวกมาตีกัน จนแก้วหูแทบดับ ดาบสนิมเขรอะฟันผ่านเกล็ดเข้าเนื้อหนาลงไปได้ไม่ถึงครึ่ง ก็สิ้นแรงหยุดลง ปักคาไว้อย่างนั้น แย่แล้ว เฟลิกซ์ ไฮดราสลัดตัวเฟลิกซ์อย่างแรงจนเกือบกระเด็น แต่เด็กหนุ่มไม่ยอมปล่อยดาบจับห้อยคาอยู่อย่างนั้น ไฮดราหันศีรษะทั้งหมดหันกลับเข้าหาตัวเอง มันโจมตีลำคอที่ถูกฝากแผลลึก โฉบกัดต้นตอแห่งบาดแผลกันให้วุ่นจนชนกันไปมา เฟลิกซ์เอี้ยวตัวหลบเกือบไม่พ้น หวิดโดนกัดไปหลายครั้ง ลมหายใจพิษหนาแน่นขึ้นเมื่อศีรษะทั้งหลายมารวมตัวกันจ่ออยู่ที่เดียว เฟลิกซ์สำลัก เขาแสบปอดทุกครั้งที่หายใจเอาพิษเข้าร่างกาย ผิวหนังขาวละเอียดเริ่มถลอกปอกเปิก ดวงตาแสบร้อนจนลืมแทบไม่ขึ้น ถึงกระนั้น เขาก็ยังมองเห็น ดาบเลียทิวยังอยู่ในมือ และครั้งนี้ เขาจะไม่ปล่อยมันไปอีก เฟลิกซ์ปล่อยดาบไปเร็ว ดาบผู้สูงศักดิ์ต้องมาตกต่ำลง เพราะการมีอยู่ของเขา ถูกฝังไว้ในโลงชื้นข้างนายคนสุดท้ายอย่างเสียเกียรติ ไม่มีผู้ดูแลจนขึ้นสนิมเขรอะ ผู้ที่ฉุดมันให้ตกต่ำยังขุดพามันออกจากที่พักผ่อนชั่วนิรันดร์ ซ้ำร้ายเขายังเคยทอดทิ้งมันไว้ใต้ร่างอสูรกายและกองหินถล่ม ดาบที่น่าสงสารเล่มนี้ช่างมีชะตาอันน่าเวทนา เขาช่างไม่คู่ควรกับมัน หากทายาทตระกูลแอชเชอร์ไม่ใช่เขา มันก็คงจะดำรงเกียรติแห่งดาบเวทที่แข็งแกร่งเหนือดาบทั้งปวงไว้ได้ ไม่ใช่ต้องมาติดอยู่ในคอของอสูรกายในสภาพแสนอนาถ ตายตกไปพร้อมกับนายที่มันไม่ยอมรับ เฟลิกซ์กำมือแน่น ดวงตาคู่งามฉายประกายเด็ดเดี่ยว ไม่ขอรับ ถึงตายข้าก็จะไม่ทิ้งเลียทิวไปอีกแล้ว เจตนารมณ์อันแรงกล้าของทายาทแห่งแอชเชอร์ส่งไปถึงดาบเวทประจำตระกูล แสงเงินสาดส่องลอดช่องสนิมออกมาตอบรับ แผ่นสนิมร่วงโรย เผยโลหะผสานรวมกับมูนไลท์สโตนจนเป็นเนื้อเดียวกัน หลอมขึ้นมาเป็นใบดาบสีเงินสว่างบริสุทธิ์ ห้อมล้อมด้วยพลังเวทมนต์มหาศาลทวยทน ดาบเวทเลียทิวตื่นขึ้นมาอีกครั้ง และมันก็ยอมรับนายแล้ว จันทราพรากอรุณ แสงเงินแห่งดวงจันทร์สว่างวาบออกจากใบดาบ กลืนกินทุกสรรพสิ่งราบตามแนวคมดาบ โดยไม่ต้องออกแรงฟาดฟัน เส้นขนานสีเงินตัดผ่านเส้นขอบฟ้า หลอมรวมทิวาและราตรีให้มีเพียงแสงจันทร์ ดาบเลียทิวตัดลำคอของไฮดราขาดทั้งท่อนในพริบตา เอลดรอน ตอนนี้แหละขอรับ รับทราบ ไฟพลานร้อนแรงพวยพุ่งออกจากมือของเอลฟ์นักเวท ทะยานไปเผาตอเนื้อยักษ์ใหญ่ที่เต้นตุบตามกระดูกและเลือดเนื้อใหม่ซึ่งกำลังเร่งแบ่งตัว ลำคอของไฮดราทั้งมีหน้าตัดกว้างขวาง ทั้งมีเนื้อหนังที่ทนทาน เอลดรอนอัดเวทมนต์เพิ่มความหนาแน่นลงไป เปลวไฟแดงฉานสีอ่อนลงจนกลายเป็นสีขาวตามด้วยสีน้ำเงินที่ร้อนแรงที่สุด ไฮดรากูร้องดันลั่งเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่หัวของมันจะหยุดแบ่งตัว ต่อเนื้อถูกเผาทำลายจนงอกหัวใหม่ขึ้นมาไม่ได้อีก สำเร็จ เฟลิกซ์โห่ร้อง ฟู เอลดรอนเป่าปากพลางปาดเหงื่อออกจากหน้าผาก การเรียกไฟแรงสูงในปริมาณมหาศาลกินแรงและพลังเวทไปมาก และเขายังเหลือศีรษะที่ต้องเผาอีกถึงแปดครั้ง ดีมากทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เจมส์ตะโกนสั่งการ เขารีบขึ้นหน้าไปหาศีรษะต่อไป เพราะคอมโบยั่วยุตัดเผาหัวงู เริ่มต้นด้วยบทเพลงเรียกโทสะไฮดราของเขา แสงทองทอกระทบยอดหญ้า แสงอบอุ่นแห่งฤดูใบไม้ผลิสาดส่องอีกครั้ง ไฮดรากูร้องแล้วพุ่งเป้าโจมตีมายังเจมส์ดังเดิม เฟลิกซ์ชูนิ้วชี้กับนิ้วกลาง ควบคุมดาบเลียทิว ทะยานตามไปอย่างรวดเร็ว จนเห็นเพียงเส้นแสงสีเงิน เอลดรอนคว้าถุงใส่เหล้าฉุกเฉินขึ้นมากระดกเติมพลัง เรมที่ปรือหนังตาหนักอึ้ง จนแทบจะปิดคอยแกว่งขวานปัดป้องห่างของไฮดราอยู่ด้านหลัง โดยมีเรเวนที่อาศัยช่วงชุลมุนจากการต่อสู้หนีสตรีอสรพิษมาได้เกาะไหล่ให้กำลังใจ จันทราพรากอรุณ เฟลิกซ์วิ่งตามมาจับด้ามดาบออกท่าไม้ตายตัดลำคองูที่สอง เลือดสีม่วงพุ่งทะลัก ต่อเนื้อดิ้นทุรนทุรายพลางสั่นกระตุกตามเลือดเนื้อที่พยายามก่อร่างขึ้นมาทดแทน ไปเลย เอลดรอนยื่นสุดแขน ส่งไฟสีน้ำเงินล้างผลาญไปเผาทำลายเนื้อเยื่อที่กำลังสร้างตัว รอจนมันไหม้เกรียม เขาจึงถอนเวทมนต์กลับมา เปลวไฟดับแสงลง เอลดรอนหอบอย่างหนักหน่วง เจ้าเอลฟ์แก่ อย่าฝืน เรมปรายตามองใบหน้าซีดเผือด อันไม่ได้เกิดจากพิษสุราเหมือนดังเคย เอลดรอนฉีกยิ้ม พลางปาดเหงื่อออกจากใบหน้าเย็นชืดของตน หากกลัวว่าตาแก่อย่างข้าจะรับไม่ไหว เช่นนั้นขอเบิกเหล้าฉุกเฉินมาดื่มก่อนคงจะได้สินะ เรมสบถก่นด่า แต่มือก็เอื้อมไปปลดถุงเหล้าที่ซ่อนไว้ใต้ผ้าคลุม โยนไปให้ขี้เมาผู้ดูจะถูกใจคำสาปของตนนัก จิบทีละนิด อย่าดื่มหมดรวดเดียว มากกว่านี้กระแสเวทของเจ้าได้ฉีกขาดแน่ รู้แล้วน่า รู้แล้วน่า ให้ตายเถอะ ข้าเก็บเจ้ามาเลี้ยงหรือเก็บมาเป็นผู้คุมกันแน่ เอลดอนรับถุงเหล้ามายกดื่ม แต่เขาเพียงแค่จิบเล็กน้อยพอให้เรี่ยวแรงกลับมาเท่านั้น ไปลุยกันต่อเถอะ เจ้าหนุ่มเฟลิกซ์นั่นจะตัดหัวที่สามได้แล้ว จันทราพรากอรุณ ไม่ทันขาดคำ ศีรษะที่สามของไฮดราก็จมลงบึงน้ำ ส่งคลื่นสูงระฟ้า เด็กมนุษย์นี่ไม่มีขีดจำกัดพลังเลยหรืออย่างไร ช่างน่าอิจฉาเสียจริง เอลดรอนพึมพำกับตัวเอง ก่อนจะส่งเพลินผานไปเผาตอเนื้อที่สาม แสงทองทอกระทบยอดหญ้า จันทราพรากรุณ ไฟผลาญ แสงทองทอกระทบยอดหญ้า จันทราพรากรุณ เอาไฟไปเกณฑ์ หัวของไฮดราถูกสะบั้นไปเกินครึ่ง โดยไม่มีงอกมาใหม่แม้แต่หัวเดียว เหมือนมันจะสัมผัสได้แล้วว่า เครื่องบรรณาการชุดนี้เป็นอันตรายที่แท้จริง มันแผดเสียงกู่ร้องดังกว่าครั้งไหนๆ พิษม่วงกระจายออกจากจมูกและปากทั้งสี่ที่เหลืออยู่ของมัน ตกลงมาเบื้องล่างดังห่าฝน น้ำชุ่มพิษแทงออกมาตามสันคองู ไล่ยาวไปตามสันหลัง เลยไปถึงหางมังกรของไฮดรา เฟสสองเหรอ แสงทองทอกระทบยอดหญ้าสลายฝนพิษพวกนี้ไม่ได้ แสงอรุณแห่งฤดูใบไม้ผลิของเจมส์แม้จะมีอานุภาพคล้ายแสงศักดิ์สิทธิ์ แต่ก็ไม่แข็งแกร่งถึงขั้นที่สามารถไล่พิษรุนแรงแสนชั่วร้ายเหล่านี้ไปจากห้วงอากาศได้ กา ขนของข้า เรเวนบินมุดไปหลบใต้ผ้าคลุมนักบวชของเรม ทุกคนมาทางนี้ เรมชูขวานยักษ์ขึ้นเหนือศีรษะ ขวานเปล่งแสงศักดิ์สิทธิ์แปรรูปเป็นกางเขนสีขาวเจิดจรัส เกราะแห่งชีวิต